มาจากทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนอยู่บ้านก็ทำเงินได้ถ้าคุณรู้จัก AI ตัวนี้ จริงๆก็รู้จักอยู่แล้วแหละ <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้างบอกเลยนะคะ ถ้าคุณแบบกำลังจะต้องตกงาน หรือคุณตกงานแล้ว หรือคุณแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองมีเวลาว่าง หรือคุณจะแบบว่าอยู่บ้านจะไม่เคยทำเงินเลย ยุคนี้เป็นยุคที่อยู่บ้านทำเงินได้จ้ะการันตีจากป๊อปแน่นอน โอ้ไปดูกันค่ะว่าทำอะไรได้บ้าง นี่คลิปนี้มาแน่นอนบอกเลยว่า คุณต้องรู้จักเรื่องนี้ ก็ chatgpt นั่นแหละ ไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้เลย แค่ chatgpt ตัวเดียวคุณก็ทำเงินได้จากที่บ้านแน่นอน เอาเป็นว่า เรื่องจริงที่คนธรรมดาใช้ chatgpt แล้วได้เงินทันที ความทันทีอยู่ที่คุณเริ่มต้นเมื่อไหร่นะคะ ความทันทีอยู่ที่คุณทำเร็วแค่ไหน ความทันทีอยู่ที่คุณทำทันทีหรือเปล่า โอเคป่ะ ข้อแรกก็คือ e-book ค่ะ อันนี้พูดจนปากถึงรูหูแล้วเรื่อง e-book เดี๋ยวคลิปไหนจะมาพาทำ e-book ง่ายๆดีไหมอยากให้พาทำ e-book นะคะ พิมพ์ว่าทำ e-book เดี๋ยวจะพาทำเอาเป็นว่าที่แน่ๆอยู่บ้านแล้วทำเงินได้เลยเนี่ยก็คือให้ chatgpt ช่วยร่างเนื้อหาค่ะ ใช้ AI จัด เอ้ย ใช้ Canva จัดหน้าทำรูปเล่ม e-book ถ้าภาษาไทยคุณก็ทำขายที่โซเชียลมีเดียถ้าภาษาอังกฤษเริ่มต้นง่ายๆก็ที่ Etsy หรือ Gumroad โอเคไหมแต่มีคนซื้อจริงไหมในสัปดาห์แรกเนี่ย ก็อยู่ที่คุณรู้จัก marketing แค่ไหนนะคะแต่ถ้าทำถูกทางอะยังไงก็ขายได้อาจจะช้าหน่อย โอเคป่ะ ไม่มีทุนก็ทำคอร์สค่ะ หลายคนชอบแบบบ่นไม่มีทุนไม่รู้จะเริ่มยังไง มือถือเครื่องเดียวทำคอร์สออนไลน์ได้ จริงๆ ใช้ chatgpt ค่ะ วางหัวข้อที่คุณอยากจะสอน หรือถ้าคุณไม่มั่นใจเรื่องสอนคุณออกมาทำคลิป test การสอนของคุณแบบฟรีๆก่อนคุณจะได้ไม่เครียดค่ะ แล้วก็พอคุณเริ่มมั่นใจ คุณก็ค่อยรวบรวม step ของที่คุณทยอยทยอยสอนไปอะค่ะ รวมออกมาเป็นเลเวลใหญ่ มันก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ได้ค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่ทำคอร์สออนไลน์ได้ใน 1 วันจริงๆ ทำเสร็จใน 1 วัน ส่วนเรื่อง marketing มันก็ต้องไปที่คุณปั้นช่องแบบไหนมาแล้ว แล้วคุณยิง ad หรือเปล่า พวกนี้มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะค่ะ ถ้าอยากทำเงินเร็วก็เรียนรู้เพิ่ม ข้อ 3 แม่บ้านไม่เคยขายของเลยทำ planner ได้ค่ะ planner คุณจะขายเป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้าภาษาไทยก็ตามเดิมค่ะ ขายที่โซเชียลมีเดีย มีคนทำเยอะแยะ คุณลอง search ดูค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษก็ Etsy ใช้ chatgpt ค่ะ ช่วยคิด planner ใช้ Canva จัด layout เหมือนกัน ขายเป็นแบบดาวน์โหลดค่ะโซเชียลมีเดียก็มีขาย planner แบบดาวน์โหลดนะจ๊ะ คนไทยนี่แหละ ภาษาไทยนี่แหละทำได้เลย ถ้าคุณสนใจลองค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อ่ะ ถัดไป ไม่กล้าพูดก็ใช้ chatgpt เขียนสคริปต์ไลฟ์ค่ะ จากคนไม่มั่นใจก็สื่อสาร เอาเป็นว่าไม่อยากพูดเองก็ใช้ chatgpt เขียนสคริปต์แล้วก็ให้ AI ทำเสียงพูดอ่านตามแล้วก็ไป gen คลิปออกมา merge รวมกันนะเอามาลิงก์รวมกัน เอามาทำรวมกัน ก็ได้1คลิปแล้วก็ไปทำช่องโซเชียลมีเดียค่ะ ก็สร้างเงินได้ ไม่ใช่แค่บอทแต่เป็นเพื่อนคิด เพื่อนช่วยคิดเงินล้าน อันนี้คือ chatgpt ค่ะ ถ้าใช้ chatgpt เป็นขอแค่อย่างเดียว ตัวอื่นเนี่ยค่อยๆทยอยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวของ AI บนโลกใบนี้ แต่หาแค่หนึ่งตัวที่คุณถูกจริตกับ AI ตัวนั้นอาจจะไม่ใช่ chatgpt ก็ได้ เป็นตัวอื่นก็ได้ ทุกตัวทำเงินได้ค่ะ แต่คุณต้องหา way ของการทำเงินของคุณให้เจอ เท่านั้นแหละ ยุคนี้เป็นยุคที่คุณไม่ต้องไปไหนเลย อยู่บ้านค่ะ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีคอมก็ใช้มือถือค่ะ ไม่มีมือถือก็ต้องมีสักอันหนึ่งอะนะ ที่มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักอย่าง แล้วคุณสามารถเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ต โลก AI ได้ จบแค่นี้ทำเงินได้เลย เอาเป็นว่า เริ่มต้นทันที อันเนี้ยง่ายสุดแล้ว และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมนะคะ พิมพ์ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวว่าจะหาเทคนิคมาให้ ใครอยากให้สอนทำอีบุ๊กพิมพ์ว่าทำอีบุ๊กจะได้รู้ว่ามีคนอยากทำอีบุ๊กจริงจะได้มาสอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะมีอีบุ๊กเล่มใหม่ออกมาเร็วๆนี้ ดีไหมอ่ะโอเค ไปค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมขอบคุณแล้วก็กดแชร์ออกไปไว้ด้วยนะ ไม่งั้นหาไม่เจอและคลิปช่วงนี้เยอะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย